สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อธนิตครับ
คุณธนิตนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟียสครับ
คุณเปียกนะคะ
เฟียสครับ
เฟียสนะคะขอโทษค่ะ คุณเฟียสตอนนี้เรียนอยู่ N อะไรคะ
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานอยู่นะคะ เราเรียนที่นี่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สี่ ครับ
เอ็น สี่ นะคะ อันพี่อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์ตลอดตลอดจนเมื่อได้เรียนกับอาจารย์แล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็คือตอนแรกผมก็เหมือนเคยเคยเรียนมาเคยรู้ภาษาญี่ปุ่นมาก่อน ทีนี้คือได้ห่างหายมานานก็เลยอยากจะต่อระดับขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
และตอนมันเมื่อได้เรียนกับอาจารย์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
อาจารย์มีความตั้งใจในการสอนนี่ครับดูทุ่มเทมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อหาของอาจารย์กระชับ แล้วก็เหมือนกับว่าเอาส่วนที่ไม่ใช่เนื้อหาในการเรียนครับมาสอนหรืออธิบายเรื่องวัฒนธรรมของญี่ปุ่นให้ฟังด้วย
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วคุณเฟียสบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณเฟียสคะ
ก็สนุกสนานดีนะครับ พูดคุยกับอาจารย์ได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นกันเองครับ
ค่ะ คุณเฟียสมีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อาจารย์สอนดีมากครับ ก็สู้ๆสอนต่อไปครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเฟียสค่ะ
ขอบคุณครับ